ช่องฟ้าและช่องแดงนะ วันนี้ไลฟ์สด 2 ช่องทางนะครับ ที่ Facebook Live แล้วก็ YouTube Live นะครับผม นะ วันนี้มาลองไลฟ์สด แบบ ขายแหนมเนืองนะวันนี้นี่ เอาใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กันนะเสียงชัดไหมนะครับผมอันดับแรกเลยเช็คเสียงช่วยกันหน่อยนะครับ อันนี้ Facebook สามารถไลฟ์สดได้แล้วแล้วก็ฝากเพื่อนๆไปกด sub ช่องด้วยนะครับนี่เรามีช่องด้วยนะนี่ ช่องนี้นะ เค้กพอเพียง นะครับสาขาท่าลี่นะครับเช้าไปเปล่า9 โมงไม่เช้าหรอก เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับสีแดงนะครับร้อนแรงมากนะ ฮัลโหล <laughs> มีใครได้ยินไหมอยู่กับเราอยู่นะครับ ยังไม่เริ่มนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนใคร ที่เข้ามาฝากกดแชร์ไปด้วยนะ กับเพิ่ง ขึ้นมาจะกล่าวไปสัก9 โมง สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามาด้วยนะ Facebook เสียงเป็นไงชัดเจนไหมครับสวัสดีทุกท่านนะฮัลโหล <laughs> ถ้าเสียงชัดเจนแล้วกด1มาหน่อยนะครับ ถ้าเสียงชัดเจนนะกด1เลยรัวๆนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับอยู่ในช่องกันก่อนโอเคเสียงชัดพี่ขุมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารอกันก่อนนะเพื่อนๆรอเพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะเริ่มกันน่าจะไม่เกิน9 โมงนะอีกนิดนึงนะครับ โอเคเตรียมความพร้อมเสียงชัดแจ๋วนะ วันนี้ก็จะลองมาขายแหนมเนืองนะครับเป็นโปรโมชั่นดีๆของเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องอันนี้จะต้องขึ้นมาหน่อย นะ โอเคมีโปรดีๆนะครับวันนี้จากทางเค้กพอเพียงทำการ collab กับเลยดานังนะครับแหนมเนืองต้นตำรับจังหวัดเลยนะครับเปิดมายาวนานกว่า28 ปีนะครับ รสชาติเป็นประกันวันนี้นี่ครับกล่องสีเหลืองธีมเดียวกับเค้กพอเพียงนะสีเหลือง นะครับโปรของเราวันนี้ ที่จะนำเสนอทุกท่านก็คือ ซื้อเค้กโทษซื้อแหนมเนืองชุด240นะครับแถมฟรีสามเหลี่ยม1ชิ้นนะครับ ลูกค้าสามารถสอบถามพนักงานหน้าร้านได้เลยมีรสให้เลือก9รสนะครับ สำหรับแหนมเนืองนะครับเริ่มต้นที่240 บาทนะครับได้หมู5ไม้และ มีผักเครื่องเคียงครบนะครับน้ำจิ้ม2ขวดแล้วก็สามารถพอซื้อเสร็จก็สามารถเลือกเค้กสามเหลี่ยม ได้เลยนะครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดแชร์กดไลค์ไปด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาโฆษณา แหนมเนืองนะครับนี่กล่องสีเหลืองอย่างนี้เลยเพื่อนๆนะสวยไหม นี่เป็นรูปผู้หญิง ใส่หมวกเวียดนามนะอันนี้จะเป็น โลโก้ของทางร้านเขานะครับ ก่อนที่เราจะไปไลฟ์สดนะเราขออนุญาตฝากผู้สนับสนุน ของเราอย่างเป็นทางการนะครับทุกคลิปสดไลฟ์สดนะครับ บริษัทคุณสิรินะครับ บริษัทวัสดุก่อสร้างที่หนึ่งในใจท่านนะครับคิดถึงวัสดุก่อสร้างคิดถึงคุณสิรินะครับครีมกันแดดนิต้านะครับ ครีมกันแดดระดับอาเซียนนะครับมีจำหน่ายแล้วทั่วภูมิภาคอาเซียนไทยกัมพูชาเวียดนาม พม่าลาวนะครับหรือติดต่อทาง Shopee ได้ช่วงนี้มีโปรโมชั่น1แถม1นะครับครีมกันแดดนิต้านะครับพริกสีในเวอร์ชันใหม่นะครับติดแอร์เย็นสบายแล้วครับก็มีอาหารครบพร้อมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ใครว่างก็ลองไปเยี่ยมดูได้หลังศาลากลางนะครับติดคลองส่งน้ำนะครับผม เบสแก๊สนะครับแก๊สหมดนะครับให้สั่งเบสแก๊สคิดถึงแก๊สคิดถึงเบสแก๊สบริหารโดยน้องเบสสุภโชคนะครับ โฮมแคร์นะครับใครไม่แคร์ให้เราแคร์คุณ สุดละ โฮมแคร์ใครไม่แคร์ให้เราแคร์คุณนะครับ จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ ต่างๆนะครับบริหารโดยคุณเบิร์ตนะครับมาเลยครับเขาอยู่ทุกวันนะครับผม ร้านนภนานะครับ ร้านอาหารกลางใจเมืองไอ้กลางใจบ้าน พูดผิดพูดถูกนะ กลางใจบ้านไร่ม่วงนะครับเมนูเด็ดของเขาก็คือขาหมูเยอรมันนะครับ บริหารโดยน้องโมและน้องตั๊กนะครับฟินเฟอร์นะครับ built-in อันดับหนึ่งครับผม งานไม่จบงานไหนไม่จบ built-in ติดต่อน้องต้นฟินเฟอร์ได้เลยนะครับและสุดท้ายนะครับตอนนี้ยางพารากำลัง ถือว่าราคาขึ้นมานิดนึงครับแล้ว ตอนนี้ใครอยากได้ราคาดีๆติดต่อที่ไพบูลย์การยางเลยนะครับบริหารโดยเสี่ยเอกยางด่วนนะครับโอเค ขอโฮมแคร์เหรอ สโลแกนเขาเป็นอย่างนั้นไงพี่โอเค อ่ะเดี๋ยว เดินทางไปกับเรานะครับโพยไปไหนจ๊ะ อ่ะลุยเลยเดี๋ยวดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แหนมเนืองนะ1ชุด240 บาทนะครับ แบบนี้ จะได้อะไรบ้างในนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพอเปิดเลยนะครับ แหนมเนืองชุด240นะครับเปิดออกมาเราจะได้ น้ำจิ้ม พริกส้มแล้วก็ถั่วนะครับ1ชุดนะครับ ผักก็จะประกอบด้วยผักแคลนะครับ ต้องบอกลูกค้าหน่อยครับมันต่างอำเภอจะไม่มีผักสลัดนะเพราะว่าผักสลัดจะเก็บไว้ไม่ได้นานอาจจะต้องไปหาเพิ่มเติมนิดนึงแล้วก็มีเครื่องเคียงนะครับ เครื่องเคียง พริกกระเทียมนะครับ หมู5ไม้นะครับ และสุดท้ายก็คือแผ่นแป้งนะครับโอเค ศูนย์ที่เราจะจำหน่าย เค้กตรงนี้ขอบอกไว้เลยว่า มีเกือบทุกอำเภอนะครับไล่ตาม โพยที่ผมจะพูดตามต่อไปนี้นะครับสาขาเมืองเลยนะครับมีทั้ง ในปั๊ม หน้าปั๊มสมศักดิ์หรือปั๊มนกแก้ว สามแยกปากภูครับอำเภอท่าลี่แล้วก็มีที่เชียงคานซอย9นะครับปากชมสี่แยกปากชมนะครับเชียงกลมนะครับแล้วก็บ้านธาตุอยู่ตามสามแยกบ้านธาตุนะครับผมน้ำโสมนะครับอยู่ติดตลาดนะครับแล้วก็ วังสะพุงนะครับอยู่ที่ตรงข้ามตลาดเช้าวังสะพุง หนองหินนะครับในปั๊มปตท.หนองหินนะครับผาขาวก็อยู่ในตลาดไนท์พรสวรรค์นะครับภูเรืออยู่ในปั๊มปตท.ภูเรือและข้างนอกนะครับด่านซ้ายนะครับอยู่หน้าบ้านเจ้าพ่อกวน นาแห้วนะครับ อยู่ในบ้านเหมืองแพร่นะแล้วก็โคกงามนะครับ อยู่ในปั๊มปตท.โคกงามนาด้วงนะครับติดร้านทิติพันธ์และสุดท้ายนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศสปป.ลาวนะบ้านแก่นเท้าติดต่อคุณหมอหนุ่ยและน้องไอซ์ได้เลยนะครับสามารถสั่งแหนมเนืองได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีช่องทางจัดจำหน่ายค่อนข้างกว้างทีเดียวเลยนะครับใครเห็นไลฟ์สดนี้ กดไลค์กดแชร์ไปนะครับแหนมเนือง1ชุด250ตอนนี้เลยนะครับแถมเค้ก1ชิ้นแบบนี้เลยนะครับเป็นคู่กันคุ้มมากๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมูลค่าไอ้ตัวเนี้ยประมาณ300แต่ว่าพี่นาเขาลดให้เหลือ240 บาทจาก250นะครับและแถมเค้กให้อีกชิ้นนึงนะครับหลังจากการมาจับคู่กับที่เค้กพอเพียงแล้วเค้กของเรามีรสอะไรบ้างเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูนะเพื่อนๆเค้กของเรามีทั้งหมด9รสชาตินะครับตามนี้เลย นี่เพื่อนๆสามารถดูรสชาติเค้กได้เลยนะ นี่มีรสมะพร้าวมีฝอยทองมี ช็อกโกแลตอัลมอนด์สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ช็อกโกแลตหน้านิ่ม มีเอาโอริโอและก็ส่งท้ายด้วยเค้ก rainbow นะครับ ซื้อแหนมเนือง1ชุดนะครับ แถมเค้ก1ชิ้นแบบนี้เป็นคู่กัน240 บาทเท่านั้น นะครับสามารถสอบถามแอดมินได้ทุกสาขานะครับจุดจำหน่ายของเราค่อนข้างครบถ้วนเลยครับมีทั้งในจังหวัดแล้วก็ต่างอำเภอด้วยนะครับใครสนใจใครเห็นไลฟ์สดนี้ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เค้กแหนมเนืองทำคู่กันแล้วตอนนี้ก็คือแหนมเนือง240นะครับสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ แถมเค้กอีก1ชิ้นนะครับกินของคาวเสร็จแล้วก็กินของหวานต่อเลยนะครับ ในกล่องจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ในกล่องจะมี น้ำจิ้มนะครับ แล้วมีผักเครื่องเคียงนะครับเครื่องเคียงก็จะมีมะม่วงกล้วยนะครับแล้วก็แตง แล้วก็มีพริกกระเทียมนะครับ แล้วก็ หมู5ไม้นะครับ เพื่อนๆอาจจะไปอุ่นเวฟหน่อยนะเพราะว่าอันนี้เราทำเป็นซีลไว้ นะครับแล้วสุดท้ายก็คือมีแผ่นแป้งนะครับ สอบถามได้ใครชอบแหนมเนืองต่างจังหวัดตอนนี้เรามีบริการส่งต่างจังหวัดต่างอำเภอแล้วแต่ถ้าต่างจังหวัดนี่อาจจะต้องเป็นบริการส่งห้องเย็นนะเพื่อนๆก็ทักมาได้ที่เพจเลยดานังหรือเพจเค้กพอเพียงได้เลยเพราะตอนนี้หน้าร้านเรามีจำหน่ายด้วยนะถ้าใครอาจจะไม่อยาก pre-order ก็สามารถเข้ามาเอาได้ที่หน้าร้านสาขาทุกสาขานะครับแหนมเนืองกล่องเหลืองๆนะสังเกตง่ายๆถ้าเห็นกล่องเหลืองๆนี่คือแหนมเนืองเลยดานังนะครับมีจำหน่ายแล้ว ทุกอำเภอในสาขาเค้กพอเพียงนะครับไม่ว่าจะเป็น เมืองเลยเชียงคานท่าลี่ปากชมเชียงกลม นะครับน้ำโสมปากคูวังสะพุงหนองหินผาขาวภูเรือนะครับด่านซ้ายนาแห้วโคกงามนาด้วงและสปป.ลาวที่บ้านแก่นท้าวนะครับสามารถสอบถามแอดมินได้เลยสนใจเค้กแหนมเนือง มีจัดคู่กันอย่างนี้นะเพื่อนๆ240 บาทเท่านั้นคู่กันหมู5ไม้ คุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเจ้านี้เขาเปิดมาประมาณ20 กว่าปีแล้วก็ฝากทุกท่าน ประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่น แหนมเนืองเลยดานังจับโปรกับเค้กพอเพียงนะครับ ซื้อนี้แถมนี้นะครับ240เท่านั้นนะครับ มูลค่าจริงๆก็คือ300นี่เราลดเหลือ240เท่านั้นวันนี้ใครชอบ กินอาหารสุขภาพแบบเวียดนามนะครับแหนมเนืองเลยดานังนะครับชื่อนี้การันตีได้แถมเค้กสามเหลี่ยมอีก1ชิ้นนะครับราคา240นะครับ มีหมูและเครื่องเคียงครบเลยครับนี่ ต่างจังหวัดก็สอบถามได้นะเพื่อนๆถ้าเห็นไลฟ์สดนี้นะ แต่ต่างจังหวัดขออนุญาต บวกค่าขนส่งนะครับเพราะว่าอันนี้โปรโมชั่น240เนี่ยเป็นโปรโมชั่นเฉพาะในจังหวัดเลยเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะมีเครื่องเคียงมีผัก มีหมู นะแล้วก็มีแป้ง พริกกระเทียมนะครับ ครบเลย นะใครเพิ่งเข้ามาแล้วฝากแชร์ไปหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่ายังดูกันไม่เยอะอาจจะเช้าไปนิดนึงก็ไม่ว่ากันเนาะ เพราะวันอาทิตย์เราต้องพักผ่อนเต็มที่นะเพื่อนๆนะ โปรโมชั่นดีๆนะฝากบอกเพื่อนๆแหนมเนืองเลยดานังนะครับ สุดยอดแหนมเนืองต้นตำรับจังหวัดเลยนะครับกล่องสีเหลืองหมู5ไม้ ซื้อ1แถมเค้กอีก1ชิ้นนะครับ9รสชาติเพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามนี้เลยนะครับ นี่เลย มะพร้าวฝอยทองช็อกโกแลต อัลมอนด์สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ช็อกหน้านิ่มโอริโอและเค้ก rainbow นะครับเลือกรสไหนก็ได้ไม่ใช่แต่มะพร้าวอย่างนี้ผมมีตัวอย่างแค่มะพร้าวให้ดูเฉยๆแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจ แหนมเนืองเลยดานังนะครับชุด 240 บาทนะครับแถมทันทีเค้ก1ชิ้นนะครับ ชุดนี้ชุดใหญ่นะ240 บาทแล้วก็แถมเค้กให้อีก1ชิ้นนะครับใครเห็นไลฟ์สดนี้ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์ไปได้เลยนะครับส่งต่างอำเภอไม่มีค่าขนส่งนะครับเพราะว่าสาขาเรากระจายอยู่ทั่วทุกอำเภอประกอบไปด้วยเมืองเลยท่าลี่เชียงคาน ปากชมเชียงกลมบ้านธาตุน้ำโสมปากภู วังสะพุงหนองหินผาขาวภูเรือ ด่านซ้ายนาแห้วโคกงามนาด้วงและสปป.ลาว ที่ร้านคุณหมอหนุ่ยและร้านนางไอซ์ขายเครื่องย่อยนะครับใคร ที่สนใจอยากจะเอาแหนมเนืองไปทานวันเสาร์อาทิตย์นะ เรามีขายหน้าร้านนะครับส่วนถ้าสาขาไหนหมดก็อาจจะต้อง pre-order 1วันนะครับ ล่วงหน้า1วันนิดนึงครับสินค้าเราไปทุกวันจากโรงงานนะครับบรรจุตอนเช้าไปถึงสาขาตอนเย็นนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากกินเลยดานังเนี่ยตอนนี้เรามีต่างอำเภอให้แล้วนะครับยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อด้วยสำหรับ FC ที่เคยทานแหนมเนืองเลยดานังเนาะ มีน้ำจิ้มเนี่ยจะไม่เหมือนใครกับหมูนะครับเพราะว่าแหนมเนืองเนี่ย ส่วนมากมันจะต่างแค่น้ำจิ้มกับหมูนะครับแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันนะครับติดต่อ เพจเลยดานังก็ได้หรือเพจเค้กพอเพียงก็ได้นะครับสอบถามเรื่องแหนมเนืองนะครับใครที่เห็นไลฟ์สดนี้นะครับอย่าลืมนะโปรโมชั่นดีๆวันนี้นะครับ240ซื้อ1แถม1นะครับ ฟรีค่าจัดส่งทุกอำเภอนะครับใครเห็น ไลฟ์สดนี้ก็ฝากบอกเพื่อนๆด้วยว่าตอนนี้แหนมเนืองเลยดานังเนี่ยเขามีต่างอำเภอแล้ว สามารถ เข้าไปซื้อหน้าร้านก็ได้หรือถ้าหลายชุดอาจจะต้องล่วงหน้านิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าหน้าสาขาอาจจะมีไม่เยอะ 4-5 กล่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ขนส่งก็ไม่ช้าครับถ้าเราสั่งเช้าเราจะได้เย็นเลยเพราะฉะนั้น บางทีอาจจะไม่ต้องรอเป็นวันอาจจะรอแค่ตอนเช้าแล้วเราก็ไปส่งเย็นสวัสดีครูติ้งนะสวัสดีครับ สวัสดีครับใครตอนเช้าครับ ไม่เจอกันนานเลยบุญแก่นเท้าเป็นยังไงบ้างครับครูติ้งสนุกไหมครับ <laughs> เห็นไปเล่นบุญแก่นเท้านะ แหนมเนืองเลยดานังนะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับครูติ้ง240 5ไม้แถมเค้ก1ชิ้นนะครับเราทำโปรโมชั่นร่วมกับร้านเลยดานังนะครับกับเค้กพอเพียง ใครอยากเห็นข้างในไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับมีอะไรบ้าง น้ำจิ้มนะให้เน้นๆเลย2ขวดนะเพื่อนนี่ถั่วพริกส้ม ผักนะครับ แล้วก็ แตงมะม่วงแล้วก็กล้วย สลัดอาจจะไม่มีนะเพราะว่าพอไปต่างจังหวัดเนี่ยหรือต่างอำเภอเนี่ยผักมันจะเน่าเร็วเลยเราจะมีแต่ผักที่เป็นผักที่เป็นผักใบเล็กนะ พริกกระเทียมนะครับ หมู5ไม้นะครับ และ แผ่นแป้งนะครับอันนี้เอาจุ่มน้ำก่อนนะแล้วก็เอาไปห่อได้เลยนะครับ โอเค สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาฝากกดแชร์กดไลค์ไปเยอะๆเลยนะครับผม ตอนนี้เราไลฟ์2ช่องทางนะฝากเพื่อนๆ กด sub ที่ YouTube ด้วยตอนนี้มีไลฟ์ที่ YouTube และ Facebook และตอนนี้แหนมเนืองของเราจัดโปรโมชั่นคู่กับร้านเลยดานัง ซื้อ240 5ไม้แถมเค้ก1ชิ้นนะครับ รสเลือกรสไหนก็ได้ตามนี้เลยครับเพื่อนๆตามนี้จ้ะ โอเค มะพร้าวฝอยทองช็อกโกแลต อัลมอนด์สตรอเบอรี่บลูเบอรี่หน้านิ่มโอริโอและเค้ก rainbow นะครับ ตามนี้เลยครับผม ชอบรสไหนก็เลือกประกบคู่กับแหนมเนืองได้เลยนะครับกินของคาวเสร็จแล้วกินของหวานต่อนะครับ <laughs> นะมีจำหน่าย ทั่วมุมเมืองนะครับอำเภอเมืองท่าลี่เชียงคานขอดูโพยกันนะพี่น้อง ปากชมเชียงกลม น้ำโสมปากภูวังสะพุงหนองหินผาขาว ภูเรือในปั๊มปตทด่านซ้ายนาแห้วโคกงามและนาด้วงนะครับสป.ลาวครับสามารถสอบถามได้ที่บ้าน คุณหมอหนุ่ยนะครับและร้านขายเครื่องย่อยนางไอซ์นะครับถ้าได้ยินไลฟ์สดนี้พี่น้องชาวสปป.ลาวสามารถกินแหนมเนืองเลยดานังได้แล้วนะครับไม่มีค่าขนส่งใดๆนะครับสามารถ inbox สั่งจองได้นะครับที่240 บาทแถมสามเหลี่ยมนะ1ชิ้นคุ้มมากนะครับใครที่ ชอบแหนมเนืองอยู่แล้วอาหารเพื่อสุขภาพ ถือว่าเป็นโปรที่ดีมากๆโปรนี้ลืมบอกเพื่อนๆจะหมดสิ้นเดือนหน้านะอยู่กับเรา1เดือนเต็มๆ1เดือนกับ10วันนะครับโปรนี้นะครับจัด1เดือนเต็มๆนะครับ240 5ไม้แถมเค้ก1ชิ้นนะครับแล้วก็มีจำหน่ายทุกสาขาใกล้บ้านท่าน อยู่อำเภอไหนตรงไหนสามารถทักทายกันมาได้ครับที่เค้กพอเพียงและตามด้วยอำเภอนั้นๆสอบถามแอดมินได้เลยเพราะแอดมินของเราเพิ่งได้การบีบไปแล้วว่า จะต้องขายแหนมเนืองแล้วนะหลังจากที่ขายเค้กมานานนะครับน้องๆหน้าร้านเตรียมให้บริการอยู่นะครับแล้วก็สอบถามข้อมูลได้ว่ามีอะไรบ้างแถมอะไรบ้างนะครับน้องๆก็ได้รับการ train มาเป็นอย่างดีนะครับผมแหนมเนืองนะกล่องสีเหลืองเห็นมาแต่ไกลเลยนะ ชุดใหญ่240 บาทแถมเค้กสามเหลี่ยม1ชิ้นนะครับข้างในจะประกอบไปด้วย น้ำจิ้ม ผักนะครับ แล้วก็กล้วยแตงมะม่วง หมู5ไม้นะครับ พริกกระเทียม และแผ่นแป้งนะครับ ผักนี้เราอาจจะไม่ได้ ผักสลัดเนี่ยมันจะไม่ได้เพราะว่าบางทีไปอยู่ที่ต่างสาขาเนี่ยอาจจะเกิดความเน่าเสียสุดท้ายลูกค้าก็ต้องทิ้งอยู่ดีจากประสบการณ์แล้วเพราะฉะนั้นผักเครื่องเคียงหรือแป้งก็เพียงพอสำหรับการที่จะบริโภค5ไม้นะครับเตรียมมาให้พร้อมแน่นๆเลยนะครับกล่องแข็งแรงทนทานนะครับขนส่งไม่มีปัญหานะครับ สามารถเอาไปฝากได้นะเป็นของฝากให้กับคนที่คุณรักได้สำหรับที่ทุกท่านจะเอาไปเยี่ยมต่างจังหวัดเนี่ยเหมาะเลยนะครับกล่องนี้เป็นกล่องที่เหมาะสำหรับเอาไปฝากได้ด้วยนะครับใครเห็นไลฟ์สดนี้ก็ฝากด้วยนะครับโปรโมชั่นดีๆเค้กพอเพียงนะครับจับคู่กับเลยดานังนะครับ240 บาทเท่านั้น ซื้อ1แถม1นะครับนี่เลย อู้สีมันแจ่มจริงๆนะครับกับเสื้อเนี่ย <laughs> เสื้อกับกล่องเนี่ยมันสีมันตัดกันดีจริงๆนะครับ โอเคโปรโมชั่นของเราก็ประมาณนี้นะครับ240 บาทแถมเค้ก1ชิ้นนะครับรสอะไรก็ได้เพื่อนๆเลือกตามนี้เลยนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ มะพร้าว ฝอยทอง ช็อกโกแลตอัลมอนด์สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ แล้วก็ โอริโอช็อกหน้านิ่มและเค้ก rainbow นะครับนี่แหนมเนือง กล่องใหญ่มากครับมี5ไม้นะครับน้ำจิ้มผักเครื่องเคียงครบเลยนะครับแล้วก็เหมาะเอาไปฝากด้วย เพื่อนๆที่มี คนมาจากต่างจังหวัดเนี่ยสามารถหิ้วเอาไปฝากได้เลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่รักสุขภาพเป็นแหนมเนืองที่ ผักสดจริงๆนะครับนี่ จะให้ดูมีอะไรบ้าง น้ำจิ้มนะครับเพื่อนๆผักนะครับผักแพรวนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเน้นผักแพรวให้แล้วก็ กล้วยแตงแล้วก็ มะม่วงนะครับ พริกกระเทียมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็หมูนะครับแล้วตบท้ายด้วยแผ่นแป้งนะนี่ โอเค ดูกันเลยว่า นี่ครับผม นะ ตอนนี้เราจับคู่โปรโมชั่นนะมีจำหน่ายทุกสาขาใกล้บ้านท่านเลยเดี๋ยวผมเรียกอะไร แจ้งสาขาที่อาจสามารถรับได้เลยนะครับตอนนี้มีที่เมืองเลยท่าลี่เชียงคานปากชมเชียงกลมนะครับ บ้านธาตุน้ำโสมปากภูวังสะพุงหนองหินผาขาวภูเรือด่านซ้ายนาแห้วโคกงามนาด้วงและสปป.ลาวนะครับที่บ้านแก่นท้าว นะสามารถสอบถาม ร้านน้องไอซ์นะครับแล้วก็ร้านคุณหมอหนุ่ยได้เลยนะครับสำหรับแหนมเนืองเลยดานังนะครับมีโปรโมชั่นดีๆซื้อ1กล่องแถมเค้กสามเหลี่ยม1ชิ้นนะครับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับกล่องใหญ่มากๆนะครับนี่ใหญ่กว่าตัวผมอีกนะใหญ่มากนะครับ นี่ฝากไปด้วยนะโปรโมชั่นดีๆวันอาทิตย์นะครับอยู่กับเรา1เดือนเลยโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้เค้กพอเพียงร่วมกับเลยดานังนะครับแหนมเนืองชุดใหญ่5ไม้นะครับ แถมเค้กสามเหลี่ยม1ชิ้นนะครับ ใครอยู่อำเภอไหนใครอยู่พื้นที่ไหนสอบถามได้ว่าสามารถส่งได้ไหมแจ้งเราได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีขนส่งของเราเอง จะทำให้ของเนี่ยรู้ว่าไปถึงช่วงไหนได้นะครับหรือจะโทรสอบถามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ 0909857022 นะครับ Call center คอยรับอยู่นะครับผมโอเคสวัสดีทุกท่านที่กำลังดูอยู่นะครับนี่คือแหนมเนืองเลยดานังนะครับวันนี้เขาร่วม โปรโมชั่นดีๆกับเค้กพอเพียงนะครับ ซื้อ1กล่องแถม1ชิ้นนะครับสามารถเลือกกับรสไหนก็ได้นะครับ เค้กพอเพียงกับ แหนมเนืองเลยดานังนะครับ หมู5ไม้นะครับพร้อมเครื่องเคียงน้ำจิ้มครบเลยนะครับใครเข้ามาก็ฝากกดแชร์กดไลค์ไปให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เค้กพอเพียงนะครับมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอนะครับแหนมเนือง ชุด5ไม้แบบนี้นะครับ นี่ ชุด5ไม้แบบนี้นะครับมีผัก มีน้ำจิ้ม มีแผ่นแป้ง และมี ตัวนี้ครับเครื่องเคียงนะครับ บริการส่งทุกอำเภอนะครับ บริการส่งทุกอำเภอ มีชุดเดียวเท่านั้นนะครับ240นะครับแถมเค้ก1ชิ้นนะครับรสอะไรก็ได้ลูกค้าเลือกตามนี้เลย นี่จ้ะ เลือกตามนี้เลยนะครับ รสชาติที่เลือกนะตามข้างบนเลยมะพร้าว ฝอยทองช็อกโกแลตอัลมอนด์สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ คุกกี้นะครับแล้วก็หน้านิ่ม แล้วก็เค้ก rainbow นะครับแหนมเนือง240ชุดใหญ่นะไปส่งทุกอำเภอนะครับตามนี้เมืองเลยท่าลี่เชียงคาน เชียงกลมบ้านธาตุน้ำโสมนะครับน้ำโสมนี่อยู่วัง อุดรนะครับปักภู วังสะพุงหนองหินผาขาวภูเรือด่านซ้ายนาแห้วโคกงามนาด้วงและสปป.ลาวที่ร้านน้องไอซ์และ ร้านคุณหมอหนุ่ยนะครับสามารถสอบถามได้แหนมเนืองเลยดานังนะครับกล่องสีเหลืองหมู5ไม้นะครับน้ำจิ้มเครื่องเคียงครบเลยนะครับซื้อ1แถมอีก1นะครับ อ้าวใครเพิ่งเข้ามาก็ฝากทักทายกันด้วยนะครับแหนมเนืองเลยดานังนะแบบนี้ นะแถมตอนนี้เขาจับคู่กับเค้กพอเพียงนะครับสามารถเลือกรสชาติตามข้างบนได้เลยนะครับซื้ออีก1แถมอีก1นะครับ ใครที่เห็นไลฟ์สดนี้นะครับอย่าพลาดเลยนะครับแหนมเนืองเลยดานังนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างในมีอะไรบ้าง มีประกอบด้วยหมูนะครับ เครื่องเคียง แล้วก็ผักนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ น้ำจิ้มนะครับ แล้วก็แป้งนะครับ โอเค สำหรับแหนมเนืองเลยดานังก็ผมว่า ก็สักพักแล้วยังไงก็ขอบคุณลูกค้าที่ เข้ามาติดตามโปรโมชั่นดีๆนี้นะครับแล้ว เมื่อวานนี้ ที่ปากภู เพิ่งมีโปรโมชั่นดีๆไปวันเสาร์นะครับเพื่อนๆที่เมืองเลยใครได้บ้างน่าจะได้กันเยอะทีเดียวนะครับพุธนี้เราจะไปที่อำเภอผาขาวนะครับ พุธดีมีแถมนี่ฝากโฆษณาต่อเลยนะเพราะว่าอันนี้น่าจะจบไลฟ์ละสำหรับคนที่ติดตามโปรโมชั่นของเลยดานังกับเค้กพอเพียงนี้อันนี้จบแล้ว พุธนี้เราจะไปที่ผาขาวนะครับตลาดไนท์พรสวรรค์ พุธดีมีแถมที่ผาขาวนะเพื่อนๆใครที่อยู่ผาขาวเตรียมตัวได้เลยเดี๋ยวผมไปจัดโปรโมชั่นนะครับพุธดีมีแถม ตลาดไนท์พรสวรรค์นะครับตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยแล้วเจอกันนะครับใครเข้ามาติดตามเพจด้วยโอเคขอบคุณมากนะครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ